สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอบุคคลที่ชื่อว่า Paul Tudor Jones นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยทำอะไรก็สำเร็จนะครับ เป็น Market Wizard คนที่ 4 ในหนังสือที่ชื่อว่าพ่อมดแห่ง Wall Street นะครับ ประวัติของเขานะครับ ประวัตินะครับ เป็นผู้ก่อตั้งกองทุนนะครับ Tudor Future Fund นะครับ ในเหตุการณ์ Black Monday เมื่อปี 1987 เนี่ย เป็นปีที่ล่มสลายของตลาดหุ้นนะครับ แต่ว่ากองทุนของ Paul Tudor Jones เนี่ยกลับบันทึกผลกำไรในปีนั้นถึง 62% นะครับ จากการ short หุ้นแล้วก็ซื้อพันธบัตรต้องบอกว่าเหนือกว่ากองทุนอื่นค่อนข้างมากเลยนะครับ ด้วยสไตล์การเทรดที่แตกต่างกับเทรดเดอร์คนอื่นอย่างสิ้นเชิงนะครับ โดยกลยุทธ์ของ Paul Tudor Jones เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ swing trade แล้วก็บวกการเก็งกำไรแบบจุดกลับตัวนะครับ เขาสามารถสร้างผลตอบแทนได้ 3 หลักนะครับ ถึงติดต่อกันถึง 5 ปีเลยทีเดียวนะครับ เขาได้เริ่มต้นธุรกิจนะครับทำธุรกิจโบรกเกอร์จนประสบความสำเร็จนะครับทำรายได้มากกว่า 1 ล้านดอลลาร์นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ผันตัวไปเป็นเทรดเดอร์โดยเริ่มต้นจากตลาดฝ้ายที่นิวยอร์กนะครับ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในการเทรดอีกครั้งนะครับ โดยสามารถทำเงินได้หลายล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาไม่กี่ปีนะครับ ต้องบอกว่าพอลเนี่ยเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จนะครับ โดยผมมองว่าขนาดหรือมูลค่าของความสำเร็จนั้นเนี่ยยังไม่น่าประทับใจเท่ากับความสม่ำเสมอของผลงานความสำเร็จของเขาเลยนะครับ การเทรดก็เช่นเดียวกันนะครับ การเทรดนะครับ ที่การเป็นเทรดเดอร์นะครับของพอลเนี่ยได้รับผลตอบแทนต่อเนื่องนะครับ และมีดอดาวที่ต่ำมากนะครับ ในการเทรดของเขาประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ คือผลตอบแทนต่อเนื่อง แถมมีดอดาวต่ำนะครับ โดยพอลเนี่ยเริ่มต้นกองทุนนะครับ Tudor Future Fund เนี่ยเมื่อปี 1984 นะครับ โดยมีเงินทุนกว่า 1.5 ล้านดอลลาร์ จนกระทั่งนะครับปี 1987 นะครับจำนวนเงินลงทุนได้เพิ่มมากขึ้นสูงถึง 330 ล้านดอลลาร์นะครับ จาก 1.5 ไปสู่ 330 ดอลลาร์นะครับ จากนั้นโจนนะครับ พอลเนี่ยก็หยุดรับการลงทุนใหม่นะครับ โดยหากนะครับคุณไปลงทุนในกองทุนนี้นะครับจำนวน 1,000 ดอลลาร์นะครับ จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น 17,482 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งพอลนะครับเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ Robin Hood Foundation นะครับ คือการนำเงินคนรวยไปบริจาคคนจนนะครับ คนจนนั่นเองนะครับ ครูคนแรกของเขาเนี่ยคือ Eli Tulis นะครับ เทรดเดอร์ฝ้ายระดับตำนานในมุมมองของโจนนะครับ หรือของพอลนะครับ ก็ในที่นี้จะเรียกสลับกันนะครับ เป็นคนที่สามารถเปลี่ยนมุมมองตลาดได้เร็วมากไม่เพียงแต่ออกจากสถานะเดิมได้อย่างรวดเร็วแต่ยังสามารถเข้าร่วมอีกด้านหนึ่งได้อย่างทันทีนะครับคือเขาสามารถเปลี่ยนมุมมองตลาดได้อย่างแบบทันทีทันใดถ้าเขาคิดว่าตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนด์นะครับ ที่เขาเริ่มสนใจการเทรดเนี่ยก็เพราะว่าอ่านบทความของริชาร์ด เดนนิสนะครับก็เจ้าของเทรดเดอร์นะครับเจ้าของกลุ่ม Total Trade นั่นเองนะครับก็เป็นเทรดเดอร์สาย Trend Following ที่เป็น Trade System Trade นะครับ เป็นคนดังที่แม่นในเรื่องการหาจุดกลับตัวนะครับพอลเนี่ยเป็นคนที่แม่นในเรื่องการหาจุดกลับตัวแล้วก็ 85% ของมูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดของพอลเนี่ยอยู่ในกองทุนของเขาเองนะครับคือเขาเชื่อมั่นในกองทุนของเขามากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติของ Paul Tudor Jones นะครับ ข้อคิดที่ได้นะครับจากการอ่านหนังสือนะครับเล่มนี้ในบทของ Paul Tudor Jones นะครับผมก็นำเสนอข้อคิดต่างๆมานะครับอันแรกนะครับหากมีไซส์การเทรดใหญ่คุณต้องออกมาในเวลาที่ตลาดให้คุณออกได้นะครับไม่ใช่เวลาที่คุณอยากออกนะครับก็แนะนำนะครับถ้าเทรดไม้ใหญ่เนี่ย ต้องแบบมีเขาเรียกว่า liquidity มากพอนะครับคือมีสภาพคล่องที่สามารถออกได้ ไม่ใช่อยากออกตอนไหนก็ออกได้ครับคือตลาดให้ออกตอนไหนถึงคุณจะออกมาได้นั่นเองนะครับ การเทรดไซส์ใหญ่เนี่ยจะไม่รอ ออกที่ตลาดเนี่ยเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดเพราะบริเวณนั้นเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายน้อยมากนะครับในช่วงที่ตลาดเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดเนี่ยเขามักจะออกก่อนนั่นเองนะครับ แล้วถัดมานะคนเราจะเรียนรู้ได้มากที่สุด จากความผิดพลาดไม่ใช่ความสำเร็จอันนี้ดีนะครับอันนี้ดีนะครับ ในช่วงปี 1979 เนี่ยพอได้รับบทเรียนที่หนักที่สุดในชีวิตคือเขาเทรดเยอะเกินไป400สัญญานะครับพอตลาดเปลี่ยนทางเนี่ยคัดไม่ทันออกไม่ได้เนื่องจากเปิด position เยอะเกินไปอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับครั้งนั้นเนี่ยเขาขาดทุนไปราว 60-70% นะครับแต่ก็ยังเทรดบนกำไรนะครับแต่ว่าเสียความรู้สึกอย่างมากนะครับดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเทรดเกินตัวนะครับแล้วก็ไม่ควรเสี่ยงทุกอย่างบนการเทรดครั้งเดียวนะครับ พอได้ตัดสินใจตั้งแต่นั้นมาว่าจะเป็นคนที่มีวินัยและทำการเทรดให้เหมือนกับการทำธุรกิจนะครับ เขามักคิดถึงโอกาสที่จะเสียเงินมากกว่าการทำเงินเสมอนะครับ โดยเขาบอกว่าการควบคุมความเสี่ยงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด สำหรับการเทรดนะครับย้ำนะครับการควบคุมความเสี่ยงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด สำหรับการเทรดนะครับ เขามีจุดตัดขาดทุนทางจิตใจอยู่แล้วถ้ามันไปถึงจำนวนนั้นเขาก็จะออกมาไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นกฎของพอลนะครับ กฎในการเทรดของพอลนะครับก็คือ อย่าซื้อเฉลี่ยขาลงนะครับ แล้วก็เพิ่มมันถ้าหากคุณกำลังเทรดได้ดีนะครับคือ อย่าไปซื้อเฉลี่ยขาลง ให้ซื้อเฉลี่ยในช่วงที่คุณเทรดได้ดีนะครับ แล้วก็อย่าเทรดในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ เช่น ไม่เสี่ยงเงินจำนวนมากก่อนหน้าการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ มันเหมือนกับการพนันไม่ใช่การเทรดนั่นเองนะครับ แล้วก็กฎในการเทรดถัดมานะครับ เล่นแบบป้องกันให้มาก ไม่ใช่บุกให้มาก อันนี้ก็เป็นกฎการเทรดของพอลนะครับ ข้อคิดถัดมานะครับ ทุกๆวันผมจะสมมุติว่าสถานะทุกสถานะที่ผมมีอยู่นั้น มันผิดทั้งหมด นะครับ ผมจะรู้ว่าจุดตัดขาดทุนของผมอยู่ตรงไหน ซึ่งทำอย่างนี้เนี่ยมันสามารถระบุความสูญเสียที่มากที่สุด ที่เป็นไปได้นั่นเอง นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อย่าทำตัวเป็นฮีโร่ อย่ามีอีโก้ในการเทรดนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าผมเป็น swing trader มาตลอดนะครับ ก็เป็นลักษณะ swing trade นั่นเองกลยุทธ์นะครับ เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น swing trader มาตลอดนะครับ โดยตลาดแนวโน้มตลาดเกิดขึ้นเพียง 15% ของช่วง เวลาทั้งหมดนะครับ นอกนั้นพวกมันเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองตลาดของพอลนะครับพอลเขาบอกว่าแนวโน้มเนี่ยเทรนด์เนี่ยจะเกิดเพียง 15% ของช่วงเวลาทั้งหมดนะครับ นอกนั้นเนี่ยเป็นเพียง noise นะครับ เป็นการแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับ แล้วก็ ให้แนะนำนักวิเคราะห์ที่ชื่นชอบนะครับ ก็มาร์ตี้สวีทนะครับ ก็คนเดิมนะครับ ก็เขียนหนังสือพิทบูตามติดชีวิตโคตรเทรด day trade แชมป์ day trade นั่นเองนะครับ แล้วก็ เน็ตเดวิสนะครับ แล้วก็บ๊อบ เพรเชอร์นะครับ คนที่ใช้ทฤษฎี Elliott Wave ในการเทรดนะครับ นี่ก็เป็นนักวิเคราะห์ที่เขาชื่นชอบนะครับ พอลก็เรียนรู้ทฤษฎี Elliott Wave ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พอลเขาบอกว่าผมคิดว่าเน็ตเดวิสเนี่ยเป็นนักวิจัยตลาดหุ้นที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับว่าเน็ตเดวิสเนี่ยเขาคือใครครับ สิ่งที่ทำให้แตกต่างจากเทรดเดอร์ทั่วไปนะครับ ก็คือผมไม่สนใจจริงๆว่าความผิดพลาดที่ในตลาดเนี่ยที่ผมเพิ่งทำไปเมื่อ3วินาทีที่แล้วเนี่ย นะครับ คือเขาไม่สนใจเลยนะครับ คือ3วิที่แล้วเขาทำพลาดอะไรไป เขาไม่สนใจเลย มันทำให้เขาแตกต่างจากเทรดเดอร์ทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเอาอารมณ์ไปยึดติดกับตลาดนะครับ หลีกเลี่ยงที่จะให้ความเห็นในตลาดของผมโดยอิทธิพลจากคำพูดต่างๆ ที่ทำให้ผมที่ผมอาจไปเคยสัมภาษณ์ไว้นะครับ เกี่ยวกับตลาดก่อนหน้ามากระทบนะครับ คือเขาพยายามหลีกเลี่ยงกับ พวกแบบการสัมภาษณ์นะครับ ที่ทำให้อารมณ์เนี่ยไปยึดติดกับตลาดนะครับ ข้อถัดมานะครับ ข้อคิดถัดมา พอลได้มีการใช้ระบบเทรดแบบตามแนวโน้มด้วย นะครับ ก็ใช้เป็น trend following ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ time stop เป็นสิ่งที่ tourist ได้สอนพอลนะครับ time stop ก็คือการใช้ stop loss อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าราคาไม่ไปไหนก็ stop ออกไปนะครับ แล้วก็พอลไม่เชื่อว่าการเทรดต้องใช้พรสวรรค์นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเชื่ออย่างนั้นแล้ว อ้าว อย่างนี้ยังไงนะครับพอลนะครับ คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อใช้พรสวรรค์ แต่ว่าเขาทิ้งท้ายไว้ว่าตอนนี้เริ่มเชื่ออย่างนั้นแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายแนะนำมือใหม่นะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจในเรื่องการทำเงินนะครับ ในช่วงที่เข้า มาในตลาดใหม่ๆ ให้ไปเพ่งความสนใจ ไปที่การป้องกันสิ่งที่คุณมีอยู่ ก็คือเงินทุนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ได้จากคนที่ชื่อว่า Paul Tudor Jones นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ